รถเก็บมาฝากจาก Nano OK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก Nano OK นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับผมพามาพบกับเจ้า Isuzu มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น Isuzu มังกรทองหน้าตะแกรงปี เก้าสาม นะครับพวงมาลัย power นะครับ สีสันด้วยรวมนะครับเรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปรถคันนี้น่าจะอาบน้ำมาแล้วนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับ ก็ใช้กันอีกยาวๆนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้นะครับ มีล้อแม็กยางดีให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีก็ซีดีนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ ห้องเครื่องก็มองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คันนงคันหน้าเดิมนะครับ แผ่นแดมกันร้อนยังอยู่นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ แต่เป็นพวงมาลัย power ติดตั้งก็ยังถือว่าเป็นข้อดีขับกันเบาๆไปนะครับ ภายในคอนโซลคอนโซลถือว่าสวยนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมไปทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้นะครับ ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทาง รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับอำเภอโพธารามนะครับ และส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราจะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ Nano OK นะจ๊ะ สวัสดีจ้า